เจอกับคุณ user สี่หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ มา โอ้เรตติ้งเยอะนะหนึ่งแปดเจ็ดสิบเก้าเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เรตติ้งเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย ผมเป็นเรตติ้งแค่พันห้านะ โอ้โหเขาเอาเวลาไหนไปนั่งเล่นกันนะ ตำแหน่งเทพหมากสยบทัพเลยนะ ที่ผมเจอ ชื่ออย่างเถื่อนโหดจัด โหดมาก โอ้ ผมเลื่อนผิดนะ เขากินตัดก่อน แต่โชคดีเขาไม่กินนะ นี่ผมเดินแบ็คซ้าย คุณหลบ safety safety should be fine. Okay okay it should be equal นะ um maybe สีขาวดีกว่านะ white maybe white slightly better, but yeah, anyway I will try. เออ ไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเมื่อย ทำไมเขาพลาดง่ายจังอะ เรือขาด จริง กิน เรือกด เรือกิน เรือกินโคนโอเคเขายังไม่ได้พลาดกัน กินเรือกดเอ่อ เอ่อ the times อืม โอเค มาก่อนถ้ากินไม่ work กิน เรือกดกินอีก อืม เรือกดเรือผูก เรือผูก เรือผูก แล้วก็อาจจะยกตานแล้วกินกลับแล้วเอาไม้ยก เอ่อเรือกลับมาผูก เรือกลับมาผูก เรือจับมาจับเบี้ย ก็ได้หรือจะ แทงโทนถอย ลองดู ได้หรอ ลองดูนะ ลองดูนะครับ โอเคซ้อนกิน ผมจะต้องผูกไว้ก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยวเวลาเขายกม้ามันจะได้ไม่ขาด อืม ลุย Should be fine นะ โอเคว้าว ว้าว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  มากันเต็มเลยนะครับ ขึ้นไป สู้ ผมว่ากินโคนแล้วโคนไหลหรือม้าขึ้นน่าจะทำให้ผมดีขึ้นนะ กินเม็ดกินมาจาก It's not ก่อนทีนึง Should be better โอเค It is um, very very good นะ It's very good but to win ยังไม่ยังไม่ง่าย Not easy to win here but how to ผมยังไม่แน่ใจเหมือน อืม โอเค ไม่ค่อยอยากเดินตัวนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าขุนผมจะต้องแตก แล้วก็ต้องเดินนะ ขึ้นขุนหลบไปก่อนหลบตาลุกไง ลงมา ดูเหมือนผมจะได้เกาะเบี้ยตัวนี้มั่งนิดหน่อยนิดหน่อย at least มันก็ดีขึ้นนะ ดีขึ้นน้อยแต่ก็ดีขึ้นนะอะไรอย่างนั้น protect โคนด้วยกันตอนนี้ด้วย หนึ่งสองสามสาม duty สี่ duty สี่ job นะนั้นก็โอเคแหละ แต่ยังยังไม่มีแผนแบบชัดเจนว่าชนะไง โอ้ ชนะยาก นี่ก่อน ผมจะใช้ไอเดียสุดจะไม่ฉลาดของผมนะ ผมซ้อนเรือ โคตรโคตรโคตรหน่อมแนมไอเดียนี้แต่ว่าผมจะใช้มันนะ มันดู possible มากเลย อืมแต่ก็ยัง ค่อนข้างชนะยากหมากลูกนี้โอ้ติดอยู่ ม้าถอยปักผม ผมคิดว่ามันคือ the right moment นะ ไม่ไม่ทำก็ยาก ดูโอเคนะผมก็ได้เกาะเบี้ยตัวนี้ไป เดี๋ยวโคนจะไหลไปแล้วผมว่ามันถึงเวลาที่ เข้าไปบอกรักเขาแล้วนะ เพราะถ้าโคนตัวนี้ไม่อยู่เนี่ยเบี้ยตัวนี้ก็จะจุดอ่อนนะฮะ เนี่ยแต่เรามีหงายลอยด้วยนะ not easy นะ ถ้าเขาเทคเราก็มากินไล่นะเราตอนนี้จับเม็ดด้วยนะ เห็นไหมต้องกินเนาะ ได้เรือเนาะเห็นไหมมันเป็นจังหวะนะผมชอบมากเลย อือฮึ ถ้าคุณขึ้นอ่ะ ผมคุณขึ้นเลยเท่จัดเลย <laughs> ไม่มีโคนไง โคนต้องอยู่ตรงนี้ไง ก็เลยเม็ดก็มาไม่ได้นะใช้ขุนเฉยเลยนะ เอาเจ้านายไปคุยนะ ลูกน้องทำงานไม่ได้เรื่องนะ เลยหัวหน้าเลยต้องเหนื่อยเลย <laughs> หยอกเล่นนะครับ อืม กินอีกนะ นะ ต้องบล็อกนะ เพราะที่ผมมองผมก็โอเคอะก็ อยู่ ถูกไหม มันมันควรจะโอเค ไม่แย่ อืม พอใจค่อนข้างน่าพอใจ ว้าว เออผมเริ่มไม่พอใจละ <laughs> อยากเล่นนะครับ กลับก่อนนะ กลับมาเนี่ยกินม้าก่อนละ ต้องได้ม้าผมก็โอเค อันนี้อันนี้ผมไม่มีช้อยนี่ ผมถอยผมก็แย่นะ มากินก่อน อืมดูดิ not yet not bad เลย not a bad idea ถ้านี่โดนกินสวนซึ่งมันไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ไม่ชอบเลย ไป ไม่ก็อยากกินนี้นะแต่ว่ามันผมกลัวเสมอมากเลยนะแต่ว่าเออผมก็ไม่รู้จะทำไงให้มันดีกว่านี้เนาะ ต้องว่ากันไป วะ มันมีจังหวะที่ผมไม่ชอบ เต็งมากนะ อืม จะมีวิธีไหนที่ผมชนะได้บ้างมันดูเสมอนะ วัดดวงแล้ว ถ้าเขาเดินดีเสมอแน่นอนเกมเนี้ย ผมได้แต่หวังว่าเขาจะเดินไม่ดี อืม แล้วทำท่าแล้วเขาจะเดินดีด้วยนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามผมนะส่วนท่านใดที่สนใจอยากสนับสนุนผมก็ มีผมมีหนังสือนะมีตำราแล้วก็มีคอร์สเรียนนะครับทักมาที่เพจคุณหมากรุกกับเซนบอลหรือหมากรุกไทยคารวะผู้ใฝ่รู้ก็ได้นะครับ แค่ น่าจะดีน่าจะดี อืม ตึงนะ ตึงมากเลย อ่า น่าโมโห กดนี่ไม่ work โคนถอยไปต่อ ต้องพยายามเบียดนะ เป็นต่อเม็ดตัวหนึ่งเป็นไงตัวหนึ่งอะแต่โหยากมากเลยนะไม่ได้ง่ายนะ ดูแล้ว ดูแล้วงานหยาบนะครับ โอเค ถ้าตีอ่ะ ผลขึ้นอีกนะ เฮ้อ ปวดปวดหัวเลยนะ เวียนหัวเลย เข้าไม่ได้เลยนะถ้าอย่างนั้น เพราะถ้าตีผมติดนี่วัดดวงดู ผมนี่ใช้หุ่นแย่งธาตุจริงนะ มันคงต้องเสี่ยงแล้วนะครับเสี่ยงให้มันรู้ไปนะต้องใช้คำนี้จริงๆนะ อาศัยว่าม้าเขายังช้าอยู่ ต้องรีบโจมตีตรงนี้ ถ้าเราเบี้ยหงายเบี้ยไม่ได้หงายเดี๋ยวเดี๋ยวพอหงายแล้วม้าเข้าสู่ที่ดีๆแล้วเนี่ยมันก็จะชนะไม่ได้ อันนี้ก็ต้อง สรรพกำลังเข้าไป โอกาสสุดท้ายแล้วนะ อ่าเราได้มายืนหัวแถวแล้ว <laughs> เราติดจนได้นะแต่ผมแต่ว่าไม่ง่ายนะเขาต่อเรืออ่ะนะเพราะต่อเรือเสร็จเนี่ยผมมีแต้มจริงๆแล้วมีเม็ดลอยนะลุกเนี่ย เขาต้องหลบนี่ใช่ไหม อย่างงี้ดีกว่า เบี้ยหงายเรามันเบี้ยหงายเรามีปัญหานิดนึงจริงๆแล้ว มันจะดีมากเลยถ้า ถ้ามันไม่มีปัญหา ขึ้นไม่ได้กินลง กินเราตี เราค่อยกิน perfect เราไม่รู้ชนะหรือเปล่าทำดีที่สุดแล้วนะเบียดแบบระดับนาโนเมตรแล้ว เบียดระดับที่ว่าเขาอาจจะบอกว่านี่มันเบียดระดับขาดความอบอุ่นแล้วนะ เฮ้ย เข้าไม่ เข้าไม่ได้ เนี่ย ต่อย อืม อืม ไปโอน ออกไม่ได้นะลูกค้า ปวดหัวนะเนี่ยบอกเลยว่าปวดหัวมากนะครับ เรื่องออกมาก่อน เท่าที่จะทำได้นะครับ เฮ้ย มีจังหวะยัง เอาวะ เออทำดีนะเอาวะ มันคงต้องเสี่ยงแล้วนะมันดูไม่ได้แล้วอ่ะเขาหงายแล้วด้วยนะนี่มันเบี้ยวความตัวเดียวแล้วอ่ะ ถ้าชนะได้คือต้องเบียดแบบตัวเขาห่างจริงอ่ะเบียดเวลาด้วยอะไรด้วย ก็อย่าไปคาดหวังมากแต่ว่าผมว่ามันยังพอมีโอกาสนะเพราะว่าตัวผมลุมขุนกับเม็ดครับถ้าผมได้กินเม็ดฟรีเนี่ยมันไม่แน่ไงเพราะเม็ดตัวนี้มันไกลไงมันจะกลายเป็นสองเม็ดลุมไง ผมหวดก่อน ผมว่าคนจนไม่ได้หรอกดูแล้วยาก แต่ไอ้แบบว่ากดดันเขามันไม่แน่อย่างเงี้ย เขาทันนะเขามาลุกได้นะผมได้ผมจะกะจะเสียบแจ็คเข้าไปอย่างงี้นะ เซ็งเลย เขาตีนี่นะ ไม่ได้นะ คุณหลบนี่ เฮ้ย เนี่ยแต่ได้ได้นะ กินนะ เพราะถ้าเขากินม้าเรากินเม็ดลุกไง เออเรากินเม็ดลุกได้ แล้วถ้าเกิดว่าผมเอาอีกวิธีนะถ้าผมเรือลุกขุนขึ้นแล้วเรือห้อยด้านหลัง เม็ดถอย เม็ดลุกขุนหลบ อันนี้ก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย แล้วเรือจับ ม้าโจลุกม้ากินม้าเม็ดกินเรือกินเม็ด ขุนหลบ เอาอะผม เพราะผมแอบชอบวิธีนี้นะทำไปเล่นปะผมแบบชอบท่านี้นะ ลุกจนดื้อๆนะเท่มาก เอี้ยวตัวหลบแบบสวยๆนะ ชนะพอดีนะเนี่ยบีบแบบ จนต้อง นี่โอ้โหมาพอดีเลยตัวนี้ เดี๋ยวจะเชื่อเอ้ยเมื่อกี้เรารู้ค่าได้เราไม่รู้แค่เราเบลอนะ แล้ว โอนไป ชนะละไม่ตอนนี้เหลือเฟือละ ตัวเยอะ เบียดโคนอีกเห็นไหม เพอร์เฟกต์นะ ถ้าหุ่นเท่านี้อ่ะออกนี่อีกนะ ตีก็ออกอีกไม่ชอบเลย อ่ะจบแล้วนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจคุณหมากรุกเกษตรบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube ด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ